สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี ก็จะมาอัปเดต Social ของน้องๆวง INTO วัน เหมือนเช่นเดิมค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าช่วงก่อนหน้านี้น้องๆมาอัพรูปอัพคลิปอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่น้อง Nine เลยค่ะ น้อง Nine ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น ใกล้ขึ้นอีกนิดครับ แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น สุขสันต์วันหยุดครับทุกคน ช่วงวันหยุดนี้ต้องกินของอร่อยๆเยอะๆนะ ก่อนออกจากบ้านก็ต้องระวังในเรื่องความปลอดภัยกันด้วยนะครับ น้อง Nine น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ น้อง Patrick ก็มาอัพคลิปแคปชั่น Listening to the Ocean Wave น้องก็มาแบบฟังเพลงชิลๆค่ะ แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น มาเต้นกันสักหน่อย การเต้นของผมใช้ได้ไหมครับ ฮ่าฮ่า เป็นการเต้นที่น่ารักที่สุดในโลกแล้วค่ะน้องแพท ต่อไปนะคะ น้อง Liuyu ก็มาอัพรูปแคปชั่น หนึ่งพฤษภาคมสุขสันต์วันแรงงานค่ะ ต่อไปนะคะ น้องคือก็มาอัพรูปแคปชั่น เจ้าหมาทึ่ม สุนัขคอกี้บ้านของผม เรียกมันว่าอาชานก็ได้ครับ มันดูดีมากๆเลยครับ แต่จริงๆแล้วมันทื่อมากๆ น่ารักมากๆ น่ารักจริงๆครับ แต่ก็เป็นได้แค่เจ้าหมาทื่มจริงๆ ฮ่าฮ่า แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น หนุ่มหล่อกับสัตว์เลี้ยง ก็คือน่ารักทั้งคนทั้งน้องหมาเลยค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ น้อง Linmo ก็มาอัพคลิปแคปชั่น เล่นเปลี่ยนชุดเป็นครั้งที่สองก็ยังสนุกอยู่นะครับ ก็คือหล่อค่ะลูก แล้วก็มาอัพรูปอีกนะคะ แคปชั่น ฤดูร้อนใกล้จะถึงแล้ว มาใส่เสื้อแขนสั้นกันเถอะครับ ต่อไปนะคะ น้อง Boyuan ก็มาอัพคลิปแคปชั่น วันแรกของปีที่สองแล้ว มาร้องเพลงกันครับ น้องร้องเพลง inner มาเต็มเชียว พลังล้นเหลือค่ะทุกคน แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น อากาศเริ่มร้อนได้เวลาตัดผมสั้นแล้วครับ แล้วก็มาร้องเพลงคาราโอเกะอีกแล้วค่ะทุกคน แคปชั่น วันนี้ร้องเพลงเร็วนิดหน่อยครับ แล้วก็มาอัพอีกแคปชั่น วันนี้มาท้าทายกันสักครั้งครับ กับการร้องเพลง ร้องเพลินมากเลยค่ะคุณคนนี้ แล้วยังไม่หมดก็ยังมาเต้นอีกค่ะ แคปชั่น วันหยุดของผมเริ่มแล้ว วันนี้มาเต้นกันครับ พี่ปอก็คืออัพรัวมากค่ะทุกคน ต่อไปนะคะ น้อง Jiayuan ก็มาอัพรูปแคปชั่น วันนี้แสงแดดจ้ามาก คืนนี้อย่าลืมดู First in Last Out ตรงเวลานะครับ แล้วน้องก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น ไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มมาแล้วหรือครับ การถ่ายทำในวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดา ทั้งความเร็วและหยาดเหงื่อ บทเพลงที่มอบให้กับนักผจญเพลิง หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ แม่ๆก็อย่าลืมไปดูรายการกันนะคะ ทุกคนสนุกมาก ต่อไปนะคะ น้อง AK ก็มาอัพคลิปแคปชั่น Showtime ของ Liuzhang แฮชแท็กบื้อกันไปแล้วครับ น้องก็มา Showtime อีกแล้วค่ะ น่ารัก ต่อไปนะคะ น้อง Rikimaru ก็มาอัพรูปแคปชั่น To the Boom ค่ะ น่ารัก แล้วน้องนะคะก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น ขอบคุณที่มาแฟนมีตติ้งของ INTO one ผมรู้สึกประหม่าจริงๆ แต่พวกคุณทำให้ผมสบายใจ ต่อไปนะคะ น้อง Santa ก็มาอัพคลิปเต้นแคปชั่น เป็นรูปสับปะรดค่ะ แคปชั่นเหมือนผมน้องเลยค่ะ แล้วก็มาอัพรูปแคปชั่น Tonight ด้วยค่ะ ไปดูรายการกันค่ะทุกคน แล้วน้องก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น ผมสนุกมากจริงๆครับ กับการได้เต้นกับทุกคนที่ Great Dance Crew คืนนี้มาตั้งตารอรอบต่อไปกันนะครับ รายการสนุกแบบนี้ไม่ดูไม่ได้แล้วนะคะ และคนสุดท้ายนะคะ น้อง Mika ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่น ขอบคุณ Leon China Magazine นะครับ ฉากสวยมาก ทุกฉากสมจริงหมดเลย ชอบมากๆครับ แล้วก็มาอัพคลิปอีกแคปชั่น ชอบการถ่ายครั้งนี้ ระหว่างพักยังได้เดาะบอลด้วยมีความสุขครับ เบื้องหน้าน้องก็คือเท่จัด เบื้องหลังตะมุตะมิมากค่ะลูก แม่ๆก็ไปอุดหนุนน้องด้วยนะคะ แล้วก็มาอัพรูปอีกแคปชั่น มีความสุขในวันหยุดแรงงานครับ หวังว่าทุกคนจะได้พักผ่อนอย่างมีความสุขในวันหยุดนะครับ ดูแลตัวเองด้วยนะครับ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่ บี บี มาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีก บี บี จะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย